สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 25 เดือน 10 2025 พี่น้อง ลม ลม ลมแฮง ลมหนาวพี่น้อง ลมเย็น ลมแฮง แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เขยหล่าก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาขุดกบพี่น้อง ฮอดฤดูกาลขุดกบขุดปูเนาะ ฮูแรกมาลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน แหย่ไปนะบ่ โอ้ เลิกเติบ เลิกเติบพี่น้อง เบิ่ง แทกเบิ่งก่อน แทกเบิ่งกับเสียม เกือบสุดเสียมเนาะ ก็สิลองขุดเบิ่งพี่น้อง แหย่ไปกับเขยหล่าบ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ ว่าสิแหย่แล้วฮู้ว่ามีกบนะนะ มีแต่ขุดเบิ่งโลดได้พี่น้อง มีแต่ขุดโลด เลิกบ่เลิกก็ขุด คันบ่ถึง คันเลิกหลายก็ยอมเอา คันบ่ยอมก็ขุดจนฮอดพุ้นแหละพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง แต่คือจะได้ฮูนี่ มันสีเขียวๆอยู่ เขียวๆเกลี้ยงๆเนาะ มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง ลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่ ฮูแรกเฮาสิแหกหมานบ่ ลุ้นๆพี่น้อง มาลุ้นกันเลยพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ แหย่ไปก็บ่ฮู้ บ่ค่อยถนัดเรื่องแหย่ว่ามีหรือบ่มีนะเนาะ มีแต่ขุดอย่างเดียวโลด ยาคะน้าค่ะ คะน้าเฮา คันคะน้าเขาเจ้า เฮาต้องถม คะน้าเฮา เฮาก็ถมคือกัน มาลุ้นเบิ่งเนาะ ว่าสิหมานบ่ ลม โอ้ย เย็นสบายเลย เย็นจนหนาวพู้นแหละ ขอโทษขออภัยเนาะ ขอให้มันหมาน ฮอดฤดูเลยพี่น้อง ฤดูขุดกบ โอ้ มีเขียดพี่น้อง เขียด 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 มีเขียด มีเขียด นี่พี่น้องนี่ เขียด ฮูแรกแหกหมาน เฉพาะมันจั่งเขียดเนาะ เขียดเข้าฮูนี่ ไปลุ้นอีกเรื่อยๆ พี่น้อง มันต้องมีฮูที่กบเข้า ตัวนี้ยังบ่มีเนาะ ตัวนี้ยังเป็นเขียดอยู่ ไป ลุ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ปาด พี่น้อง ฮูนี่ คิดว่าสิบ่มี มาขุดลงไปพอกบ พี่น้อง กบ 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 หมานแล้ว หมานแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ย หมาน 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 หมานแล้ว หมานแล้ว ตัวแรกแฮงหมานของปี กบพี่น้อง กบ โอ้ย กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้อง ฤดูขุดกบมาฮอด ฤดูขุดกบมาฮอดแล้วพี่น้อง หมานแล้ว ตัวแรกแฮงหมานเฮานี่ โตใหญ่ขนาด ซ้อนกับกะปู บ่ได้จั่งเอากะปูนี่พี่น้อง หมานหมาน กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ฮอดฤดูแล้ว ขุดกบหมานขนาด โตบักใหญ่เลย เดี๋ยวเอากะปูก่อนเนาะ ตัวเมีย มันเป็นตัว ไปพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆ เนาะ ขุดอย่างเดียวพี่น้อง ขุดอย่างเดียว ดินมันก็ยังอ่อนดี แหย่เบิ่งก่อน ลางเทื่อมีข้อเกาะอยู่เนาะ บางทีมันเกาะขึ้นมา แต่มันมี ฮูตัวนี้มันเลิกแฮงอีหลี มีแต่ปู โคกๆ อยู่ บ่มีกบพี่น้อง มีแต่ปู ปะ มีแต่ฮูตันพี่น้องตัวนี้ ฮูที่กะปูมันอัดไว้เนาะ เฮาก็สิขุดเลย กะปูอัดไว้เลยฮูตัวนี้ กบเข้าบ่ เบิ่ง ตัวที่ 2 สิได้บ่ตัวที่ 2 โอ้ น้ำเต็มเลย โอ้ น้ำเต็มเลยพี่น้อง น่าจะสุดปะ มันบ่แม่นน้ำกบดอก มันยังน้ำ มันน้ำไฮ่นาเนาะ เฮาต้องเลาะไปทางโน้นโน้น เฮาขุดทางโน้นเนาะ มันเป็นน้ำแบบน้ำไฮ่นาเด้พี่น้อง มันบ่แม่นน้ำกบ เดี๋ยวเขยหล่าสิให้เบิ่ง กล้องเขามืดอันนี้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง นะ มืด โอ้ บ่เห็นเด้นะพี่น้อง น้ำนะ มันเป็นน้ำไฮ่นา เบิ่ง เพิ่มขึ้นมาพี่น้อง ฮูอัดคือกัน ฮูที่กะปูมันอัดเนาะ โอ้ คืออยู่เด้ โอ้โห ยังบ่พ้อตัวที่ 2 ยังเป็นอีปูอยู่ โอ้ คืออยู่ ยังบ่มีกบเนาะ เดี๋ยวนะ อ้าว ฮูนี่ก็กะปูก็บ่มี ฮูตันก็บ่มี บ่มีฮอดกะปู ฮูตันก็ได้ ป๊าด พี่น้อง ฮูแถวนี้หลายอีหลี ฮูเต็มเลย มีแต่ฮูเต็มเลย นี่ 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 โอ้ย มา สิบ่ได้เพิ่มอีกบ่ ฮูหลายอีหลีหรอ ฮูตัวนี้ก็คืออยู่เด้ สีเขียวๆ อยู่ เขียวๆ สีขาวๆ เนาะ สุดซื่อๆ มันฮูงามอีหลีได้ เขียวเป็นตามีก็บ่มี สุดซื่อๆ พี่น้องเอ้ย เอาฮูใหม่ เอาฮูนี้ เอาฮูนี้ก่อนเนาะ กบ โอ้โห เด้ กะปู กะปู
ป้าแล้ว ลงมา ได้จักกบเลย โอ้ ได้ตัวหนึ่งเลยเฮ้ย
เออ
ป้า ฮูได้จ้ะ
เพิ่ง
ได้เพิ่ง เอาซื้อมาอีกแม่นำบ่
ข้อยอยากได้กะปู
อ๋อ กะปู
เป็นหนามเลย
กะปูบ่
กะปู
ฮะ แล้วๆ ง่ายอยู่ โอ้ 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 แล้วปูมัน
ระวังล้ม
ไปดีป้าลุง
โอ้ย
มีใช้มอคือตัวสัก
นี่
ได้
กินนม มาเลยจ้า มากินนม
มันบ่อยากคือนะเฮ้ย ไป
เจ้าได้กบตัวบักใหญ่นี่ ลวกอยู่เฮ้ย
โอ้
หน้าเท่านี้
เออ เอาพูดไปทางหน้า
พูดโลดพอ
คือบ่ไปแก่ควาย
เนี่ยมันไปทางไหน ไล่บ่ทัน เออพากันไปนั่งอยู่เทิงพลุ นี่หูนี่วิตามินดิเฮ้ย
มีจะขุดแล้วแหละ
โบได้ซื้อแชม
โอ้
เป็นน้ำได้เพราะ
เป็นอยู่แล้ว
ไอ้เอาน้องนี่ดิติลูก
โอ้ น้ำเต็มอยู่
นางอยู่เทิงบ่ลงมามันสิทางก็เพื่อนนะเห็นบ่ มันบาดข้อบักนั้นน่ะ
น้ำเต็มพี่น้องเอ้ย
เออเห็นมันแก แม่กินบ่
กะปู
แม่กูไปนั่งมันสิตก
น้ำเต็มแต่กะปูอยู่
เด้อนี่เด้อขาเด้อ เฮ้ยมันกำลังข้างเบิ่นแหละถ้าคนทางก็เศร้า
เสร็จเลยคุ
กำลัง
กะปูตัวเมีย
จริงน้องปลาบักบัวอยู่กันนั้น
ใช้หูคือกัน
บ่มีดอก น้ำขี้ตุ่ม
โอ้ยก็พักนี่ผมปนเนี่ย ได้ตัวเดียวพี่น้อง มานอยู่เนาะได้ตัวหนึ่ง กะปูสี่ตัว บ่แล้วจั่งสิไปขุดเอาใหม่กะปูนี่เนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี